มันต้องดูถ่ายตอนสนุกสนุกสิว่าถ่ายตอนง่วงนอน จะจับหลังให้มันดีๆในยังไงหลัง เนี่ยดู
<laughs> มันง่วงดูท่าทางมันง่วง
แต่ไม่ยอมลง ยิ้มเฉย ยิ้มเฉย ยิ้มเฉย
เฮ้ยง่วงแล้วเว้ย
ไปนอนได้แล้วป่ะน้องปูนป่ะ ป่ะ มาลงมา ไปนอน ป่ะ ไปนอน
ไปนอนกลับมาเลยไป
ป่ะ ไปนอนเร็ว โอ้จะ ไปนอน ไปนอนข้างบนนู่น
พวกต่อ ไปไปมาอุ้มไปนอนไป
ไปนอนปะ ปะ อู้ไม่อู้ไม่ยอม
ไปเอามาอุ้มไปนอนไปอืมเอาไปนอนนี่
ไม่นอนแล้วล่ะ
เอา